สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับกอเก่งแก่มาซ่อมยามค่ำอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Ford Ranger ทะเบียนนี้เลยนะครับ ผมให้ดูทะเบียนเลย เพราะว่า การทำคลิปครั้งนี้ผมจะถาม เอฟ ซี ว่ามันถูก มันถูกหรือแพงครับ ลากรถมาให้ผมทำนะฮะ ผมก็ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อะไรเสียก็ว่ากันไปตามจริงนะครับ อ่า อะไรนี่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สายพานเราลิ้นหนึ่งชุด พร้อมลูกบงลูกปืน สองพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ซีลราวลิ้นนะครับ ยางฝาครอบวาล์วทั้งหมดนี่ สามพัน กว่าบาทนะฮะ ทำเสร็จ ติดเครื่องใช้ได้นะครับ นี่ พูดปุ๊บ โทรมาปั๊บ แป๊บหนึ่งนะครับ
กวนตีน
ต่อกันเลย ต่อกันเลย ต่อกันเลยว่า
ว่ามันเว้าแบบว่าก็แบบว่ากวนตีนขนาดเล่นแต่ว่า
คันนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะฮะ
มันเรื่อง
ผมแจ้งราคาไปแล้วนะครับ แจ้งราคาไปแล้ว อ่า ค่าอะไร สามพันสองร้อยห้าสิบบาท ค่าแรง สองพัน
ต่างกัน
ไอ้ค่าแรง สองพัน ผมจะอธิบายนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ไปที่นั่นเนาะมึงไปอยู่ปตทมึงกับภาค
หรือฝาครอบวาล์ว หรือเอ่อถอดหัวฉีดนะฮะ ถอดยากมากเลยนะครับ เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดนะครับ แล้วก็
อันดับแรก
อ่า ล้างด้านหน้านะครับ ล้างด้านหน้านะฮะ เปลี่ยนสายพานทัมมิ่งชุดใหม่เลยนะครับ ล้าง ตอนแรกก็จะไม่ล้างนะครับ อันนี้ล้างหมดแล้วนะฮะแต่ไม่ได้เคลือบอะไรนะครับ
เพราะรถนั่นก็จะเหลือไว้
ล้างแค่เฉพาะตัวเครื่อง
มึงคือว่ารถคันแดงแล้วเซ็ต
แล้วก็
ต่อทะเบียนถ้ามึงอยากต่อกูก็ต่อกูให้มึงใส่
วิเคราะห์งานนะครับ อ่า วิเคราะห์งาน ติดโค้ดด้วยนะครับ
เพราะรถกูก็จะมีคันสีฟ้าอยู่ตั้งหาก
ติดโค้ดฟ้องรหัส เพราะว่า อ่า เขาเช็คมาแล้วเขาดึงปลั๊กนะครับ เขาดึงปลั๊กออกแล้วมันฟ้องโค้ดนะครับ
มึงแดงเอาไว้มึงใส่เถอะมึงกลับบ้าน
ฟ้องโค้ด ผมลบโค้ด อ่า เช็คระบบให้ก่อนลบโค้ด
คนว่ามึงมีรถขี่ข้าง
แล้วก็รีเซ็ตให้ใหม่นะครับ
มึงอาจจะมีสิ่งใดดีๆสำหรับตัวมึง
ค่าแรง สองพัน บาทนะ อ่าคลิปนี้ผมจะพูดเลยนะครับว่าค่าแรง
แน่นอน มีรถขี่ไปมึงดูแลผู้เฒ่า
สองพันบาท พี่น้องว่าแพงไหมครับ
เพราะว่ามึงอะอยู่กับมันมาโดดแล้ว
อ่าแล้วเขามาต่อราคาผมนะครับเนี่ย ผมแจ้งไปแล้วนะครับ ตอนแรกผมบอกว่าประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ แต่เป็นเสร็จออกมา
มึงต้องดูแลไปหาลังเทียพาผู้เฒ่าไปนู่นไปนี่ได้แต่เขาบ่อายคน
ห้าพัน อ่าห้าพัน
ที่ไปสักพักหนึ่งก็อาจจะเป็นหัวเจ้าของ
อะไรนะ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยสิบหรือสามร้อยสิบแหละ
บ่จำเป็นกูบ่ได้ให้ว่าคำว่าหรูบ่ต้องคำว่าหรู
เพราะเมื่อกี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าค่าอะไรเท่าไหร่นะ ค่าอะไรสองพัน เอ้ย ค่าอะไรสามพันสองร้อยห้าสิบเออ
เออกูบ่ได้ว่าคำว่าคำว่าหรูว่า
แล้วก็ค่าแรง สองพัน นะครับ ก็เป็น อ่าห้าพันสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าไปปั๊บมึงก็ให้ดูแลมันเถอะ
ก็ต่อราคาผมนะครับ ต่อราคาผมแบบบอก ถ้า ถ้าจะเอาราคานั้นก็คือผมรื้อของออกหมดเลยนะครับ ผมไม่สนใจนะครับ แล้วลากกลับไป
ไปเฉยๆ
แค่นั้นนะครับ
มีปุ๊บน้ำมันปั๊บดูแลลูกเรียนแรง
อ่านะฮะ อย่ามาเบ่งครับ คันนี้นะฮะ ไอ้ที่ว่าเป็นทหารนะครับ อย่ามาเบ่งนะครับ
ไม่แล้วตัว
ไอ้ทหารปลดเกษียณนะครับ อย่ามาเบ่งกันนะครับผมไม่ชอบ
เออมีปัญหา
รถมึงรู้อะจริงแต่ว่ารถมึง
นะครับเนี่ย ก็คุณก็ไม่รู้นะครับ ว่าผมก็ ไม่สนใจเหมือนกันนะครับ
มันหนักเลยไงมันดูแลง่ายเลย
อย่ามาต่อนะฮะ เนี่ยครับ
ถามมาเขาได้
ผมบอกได้เลยนะครับ
ภูมิใจเลย
ผมแจ้งไปหมดแล้วนะครับผมคุยกับคนนะครับ
ภูมิใจในตัว
ผมไม่ได้คุยกับควาย
โลอ่ะบัดเลย
นะฮะ
ได้แบบใดก็ได้
ผมพูดตรงๆเลยนะครับ เนี่ย ปัญหามันจะมีอย่างนี้นะครับ
ก็ออกจะล่อล่อให้
คุยแล้วให้ทำเลย
มึงตะปูไปเรื่อยตะปูไปเรียนก่อน
อ่าไม่เกินอ่า ไม่เกินเจ็ดพันนะครับ ให้ทำเลยนะ ช่างทำเลย
ตั้งใจงานต้องการให้เจ้าของ
พอทำมามาต่อราคาผม
เรื่องอีแดง
ผมถามพี่ๆทุกคนนะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้หรือว่าพี่ไพโรจน์แผ่นปูน อ่า แผ่นปูน เอ่อ พื้นแผ่นปูนซิ่งนะครับ ของเจ็ด พี่เคยทำมาเท่าไหร่ครับ ถ้าพี่ดูอยู่นะครับ มันเครื่องเดียวกับรถพี่เนี่ย ผมว่าพี่เคยเจอนะประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ แต่ผมทำอยู่เนี่ย ห้าพันสองร้อยห้าสิบบาท แต่มาต่อ ต่อราคาผมนะครับ ฮะ ก็พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ พรุ่งนี้ครับ คันนี้นะฮะ พรุ่งนี้นะครับ รู้เรื่องนะครับ ทะเบียนนี้เลยครับ อะไรเสีย ผมก็ว่าไปตามจริงนะครับ
มันตัวโตอยู่แล้วเพราะว่าอย่างมันเป็นเครื่องเก๋
ค่าแรงผมคิด สองพัน นะครับ มันจะมี รื้อถอดล้างประกอบรีเซ็ต
หมอสมัยมันวางเครื่องอย่างไม่วางเครื่องดีเซล
เช็คโค้ด
ว่างเครื่อง
ลบโค้ดให้นะครับ
หนึ่งเก่า
เพราะว่าเขาไปรื้อมา เขาไปทำมาเละเทะแล้วนะครับ
โอ้ยมัน เครื่องนี้เก่ามาใส่
แต่ผมทำแล้ว สตาร์ทใช้ได้พร้อมจะส่งงานนะครับ
วางเครื่องปลาทำของไอ้
แต่ดันมาต่อราคาผมนะฮะ
ทำนี้
ต่อแบบต่อแบบทีร้านเจ๊งเลยอ่ะ
โลโก้ โจ๊ก
อ่าผม
เอาใส่
ต่อที่เป็นพันนะครับ
เปิดแล้ววะโอ้มองไปดูสิว่ามันหายไปไหนเปิดฝาคอนทั่วไปเลยพี่น้อง
มันไม่ใช่ซื้อขายผักนะครับทำรถเนี่ย ที่มันจะมาต่อราคากัน ผมไม่ได้เคยโกงกิโลนะครับ อะไร อะไรมันไม่ใช่ผักนะครับ
มันนอนดูแลง่ายบอกคลองตรงนี้
อะไร
ง่าย
ว่าไงก็ตามนั้นเลยนะครับ
ที่น้อยขาดกลัวถอดออกโทษที่กับบ้านก่อนจึงเคยจังว่ากัน
เพราะว่าผมคุยกับลูกค้าที่แรกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คนรอชม
ต่อตรงเลย
เออต้องระดับ
นะครับว่าจะเป็นไง ถ้าไม่
บ่ต้องต่อตรงหรอกวันมึงเอาอันนี้ออกเอาใส่เอาใส่ไหนออก
ถ้ามีปัญหากันนี่ เดี๋ยวผมทำคลิปโชว์เลย นะครับ
แล้วจะทีน้อยเอาใส่ไหนออก
ผมก็ไม่ชอบนะครับคนประเภทนี้ฮะหน้าไหว้หลังหลอกนะครับ
มันดูแลง่ายรถรถ เร็วเร็วอย่างเงี้ย
บ่บ่
ตอนคุยทำได้
ความเร็วเดี๋ยว ถ้าสมมติว่าห่าง
ไฟเร่งอย่างนี้
ทำไปแต่
ห่างปุ๊บเลยไฟโซ่ไฟยัง
ทำเสร็จต่อรอต่อราคากัน
ง่าย
ผมคุยกับคนนะครับผมไม่ได้คุยกับควาย
แต่ปั๊มซ้ายอ่ะ
นะฮะ ผมก็ถือว่าผมก็โอเค
ไอ้ดากอน
ผมก็จริงกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่เล่นๆนะ
สุดเลย
ใครไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ
แต่งเต็มอ่ะ
โอเคนะครับ
เอานิ้วถอยอ่ะเอาเลย
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ
เอาแบบเติมสุดๆอะไรสุดๆอ่ะ
ซ่อมรถ เสียจริงว่าตามจริงอะไรราคาหน้าร้านนะครับ ไม่เคยบวกนะครับ
นั่นสองร้อยกันหรอวะ
คนอย่างผมนะครับ ไม่เคยบวกนะครับ ค่าแรงคิดตามจริงนะครับ รับได้ก็รับนะฮะ รับไม่ได้ก็ต้องรับนะครับ เพราะว่าคุยกันแล้วนะครับ คุยกันแล้ว ขอบคุณนะครับ
แรงตั้งใจว่าใน
สวัสดีครับ